ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่งานทอดกฐินสามัคคีวัดแดงอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ให้ดูบรรยากาศโรงทานนะครับคนเยอะมากครับ ยังไม่ทันเก้าโมง นี่ครับตรงนี้ก็เลี้ยงขนมหวานนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับนำขนมหวานมาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ครับพี่ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายแป๊บนึงครับถ่ายเดียวอ่านี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ่านี่ นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศโรงทาน อ่าเดี๋ยวพี่เก็บเก็บภาพเย็นร่วมกันนะ อ่านี่ครับเดี๋ยวแปลงกล้องนะครับ โรงทานขนมหวานใช่ไหมครับเลี้ยงขนมหวานโอเคเรียบร้อยครับ